รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hashtag switch.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ #Switch ค่ะ รายการที่มีความเชื่ออย่างหนักแน่นนะคะ ว่าเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีค่ะ คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้ค่ะ เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรที่นำพาชีวิตจ๋าไปในที่ที่ดีที่สุดคนหนึ่งค่ะ คนคนนี้นะคะเคยเป็นคนที่นึกถึงแต่ความโด่งดังแล้วก็ชื่อเสียงของตัวเขาเอง แต่วันนี้ค่ะ เขาคือคนที่พระอาจารย์ววชิระเมธีถึงกับเอ่ยปากค่ะว่า เขาเปลี่ยนความดังให้เป็นความดีค่ะ จะเป็นใครนะคะ กลับมาพบกับเขาได้ในช่วงหน้ากับ #Switch ค่ะ
Hashtag switch. Hashtag switch.
แขกรับเชิญของจ๋าวันนี้ค่ะวูดดี้วุฒิธรสวัสดีค่ะเพื่อน
สวัสดีครับเพื่อน สวัสดีครับคุณผู้ชม
นี่พูดจริง ฉันตื่นเต้นมากในการจะสัมภาษณ์เพื่อน
เรารู้สึกว่าเราก็แค่มาบ้านเพื่อนแล้วก็มานั่งที่โซฟาบ้านเพื่อนในเมื่อเรามานั่งในรายการเราขอถามบ้างทำไมถึงเลือกเพื่อนมานั่งในรายการทั้งที่ก็รู้หมดทุกอย่างแล้ว
เพราะเราเห็นการเปลี่ยนของวูดดี้ที่แบบเปลี่ยนจากคนหนึ่งมาเป็นอีกคนหนึ่งเลยอะ
ยอมรับเลยว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นวูดดี้ที่นั่งในรายการนี้ตอนนี้วันนี้กับวูดดี้ที่เกิดมาบนโลกเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้ว มันเหมือนคนละฝา
แล้วคุณรู้สึกว่าอะไรที่เปลี่ยนในชีวิตคุณ
โหเราสามารถสบตาจ๋าตอนนี้ได้อะแบบสบตาจริงๆขณะสัมภาษณ์แขกเราก็จะเบี่ยงสายตาไปดูอย่างอื่นเพราะตั้งแต่เด็กเนี่ยเราวิ่งหนีเวลาคนเขาถามเราว่าเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ยเราก็จะ
อ่า
ไม่ตอบนะเราก็ไม่กล้าตอบแล้วเราก็เพิ่งมาเข้าใจตอนอายุมากว่าโอ้โหในโลกที่เราสร้างมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเราปิดบังทุกอย่างเลยเราไม่กล้าแม้กระทั่งสบตาคนมันก็เลยกลายเป็นนิสัยที่เราต้องแบบไม่กล้าสบตาคนมันฝึกจนกลายเป็นมืออาชีพในการไม่สบตาเทคนิคในการเอาชนะทุกเรื่องนะแค่สบตา
อืม ความกลัวอันเนี้ยมันมาจากไหนวูดดี้ตั้งแต่เด็กๆเลยอะ
คิดว่าตอนเด็กๆเราจะติ๋มเราจะสำอางมากตอนนั้นเนี่ยเรียนอยู่มัธยมเขาก็จะแบ่งทีมผู้ชายเล่นกระต่ายคาร์ดิโออะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาจะเลือกเราเป็นคนสุดท้ายเพราะเราอาจจะดูแบบติ๋มติ๋มดูอ้วนดูเหมือนไร้ค่าแม้กระทั่งเวลาญาติพี่น้องเนี่ยเขาไปจับกลุ่มเล่นกันในบ้านนะเล่นวิ่งเล่นอะไรเงี้ยเขาจะไม่เรียกเราเหมือนกับว่าเราเป็นตัวถ่วงเราเป็นตัวไม่มีประโยชน์ตอนเด็กก็เลยรู้สึกได้เลยว่าเหมือนกับเราเองต้องพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าเราเก่ง เราโอเคมันก็เลยกลายเป็นสัญชาตญาณตรงนั้นน่ะที่จะดิ้นรน
อ่า
ให้คนอื่นเห็นว่าเรามีค่า
อ้วนแค่ไหนวูดดี้
โอ้โหโคตรอ้วนเลยแบบกลมอ่ะเรากับน้องเราเนี่ยจะต่อยกันชกกันเพื่อแย่งอาหารมันถึงขนาดไหนรู้ไหมถึงขนาดที่ว่าไปกินในโดมอนเขาเป็นโปรโมชั่นก็คือราคาผู้ใหญ่และราคาเด็กแม่ก็ดีใจมากพาลูกสองคนซึ่งเหมือนกับหมูสองก้อนเนี่ยนะแล้วพอนั่งกินเสร็จปั๊บเช็คบิลฮะเขาก็เอายื่นบิลให้พ่อก็ตกใจน้องครับน้องน้องคำนวณผิดหรือเปล่านี่มันเขียนว่าผู้ใหญ่4คน
อ่าอ่า
พนักงานก็บอกว่าอ้าวก็ลูกพี่กินเหมือนผู้ใหญ่เลยอะค่ะ แล้วแต่8 ขวบอะคือคิดดูว่าเราเหมือนสล็อตเลยนะสล็อตตัวสล็อตนอนอยู่บ้านนั่งดูทีวีอย่างเงี้ย
ตัวเออเออเออ ช้าช้าเหรอ
เราจำได้ภาพติดตาเลยคือเราตื่นมาตี 5 หรือ 6 โมงดูการ์ตูนตอนเช้าเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
นั่งดูแล้วก็มีอาหารเหยาะใส่ปาก แล้วก็นอนกินจน 11 โมงเช้าอาหารท่วมตัวเลยมันเป็นชีวิตแบบนั้นกินหมูปิ้งกินไก่ย่าง
ตอนที่ไปอยู่อเมริกาเนี่ยชีวิตเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหตอนนั้นคือดิ้นรนที่สุดเลยเพราะว่าเขาจะสอนให้เราแข่งแย่งชิงดีตอนนั้นอยู่คณะละครเวทีแล้วเขาก็จะมันก็จะปลูกฝังอะว่าทำไงก็ได้ให้ไปอยู่แถวหน้าให้ได้ซึ่งมันเราว่าดีนะมันสุดยอดมากเพราะอะไรถ้าเราไม่มีวันนั้นเราคงไม่มีวันนี้
อ่า อืม แต่วูดดี้ตอนแรกบอกเกือบจะไม่กลับแล้วใช่ไหมคือมีความรู้สึกเหมือนอยากจะอยู่ที่นู่นปะ
มันคือสวรรค์ไงมันเหมือนเราคือดอกไม้อะตอนนั้นอะ
อืม
แล้วมันอยู่ในดงดอกไม้อะ
เออเออเออมันฟูไปหมด
แล้วเราก็เหมือนกับดอกกุหลาบที่แบบบานสะพรั่งเลยอะเด็ดเรากลับไปทำไมพ่อกลับไปเมืองไทยทำไมมันเฉาเมืองไทยเป็นประเทศที่มีแต่คนแบบถ้าใครได้ดีก็จะชี้หน้าว่าแบบโอเวอร์เราโตมาเราเห็นญาติพี่น้องเราพ่อแม่ก็แบบอย่านะ
เออ
อย่านะห้ามนะอย่านะอย่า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 
เออเออ เออเออเออจริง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 
จนกระทั่งเด็กมันกลัวไปหมดเลยไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองอะแล้วพอกลับมาพ่อบอกว่าอยากให้มีเพื่อนเป็นคนไทยวันนั้นที่เรารู้สึกว่ามันฝืนไปหมดอะกลับมาเมืองไทยมันฝืนมันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติมากทุกอย่างคือเรื่องดีหมดถ้าเราไม่กลับมาเราคงไม่ได้มามีเพื่อนรักอย่างจ๋าแล้วว่าวันนั้นที่พ่อใช้เซนส์คิดว่าลูกคงไม่ไหว
แล้วทำไมต้องกลับ อืม อืม
กลับมาเหอะกลับมาในรังเหอะอย่างน้อยก็มีครอบครัวแล้วเขาจะดูแลเอง
ใช่เดี๋ยวเขาจะดูแลอาอย่างน้อย พอกลับมาเมืองไทยนะตอนนั้นความรู้สึกคือยังไงจะเริ่มต้นทำอะไรยังไง
ก่อนกลับจากนิวยอร์กเรามีคบกับแฟนคนหนึ่งมันเป็น love แรกที่แบบ เขาเป็นคนผิวดำเราจำได้เราไปกินข้าวเขาแล้วเราก็บอกเขาบอกว่าเราจะกลับเมืองไทยแล้วนะ เราจะไม่เป็นเกย์แล้วนะแล้วเราก็บินกลับมาเมืองไทยจำได้พี่เลี้ยงเคาะประตูห้องคุณอ้ายคะคุณอ้ายชื่ออ้ายมีเพื่อนโทรมา แล้วก็รับสายคนที่ไปสายก็แฟนเราแหละเขาบอกว่านี่เราเองนะอะไรเงี้ยเราเองแล้วก็บอกว่าบอกแล้วใช่ไหมอย่าให้โทรมาอย่าโทรมาผมไม่ได้เป็นเกย์นะปั้ง แล้วเสร็จแล้วก็ใช้ชีวิตแบบชอบผู้หญิง ฝืนเพราะว่าคิดว่าความเป็นเกย์ของเราที่นู่นมันจะกลบมันจะหายไปเลยเราไม่รู้ตัวว่าเรามันอยู่ในสายเลือดเราอะเข้าใจป่ะเรามองกระจกแล้วเรามองไม่เห็นมันหลอกตัวเองอะหลอกทั้งญาติหลอกทั้งครอบครัวแล้วเวลาคนเราบอกว่าเราสามารถหนีทุกอย่างได้มันไม่จริงนะหนีปัญหาหนีความจริงคุณจะหนีไปอยู่ขั้วโลกเหนือมันก็ตามคุณไปเพราะมันอยู่ในใจคุณ
อืมสุดท้ายวูดดี้ได้บอกพ่อกับแม่ไหมได้มีการเปิดใจกันไหม
จำได้กับแม่เนี่ย นั่งอยู่ปลายเตียงแล้วก็คุยกันเรื่องนี้แม่มีอะไรจะบอกอ้าว แม่รู้มานานแล้วไม่ใช่เหรอคือเรายังไม่ได้พูดเลยนะแม่สวนกลับมาเลยอ่ะส่วนพ่อเนี่ยเราไม่ได้พูดแต่จำได้ว่าพ่อก็เรียกเรามาก่อนแล้วพ่อก็รู้ใช่ไหม ว่าไม่ว่า ลูกจะเป็นอะไรอ่ะพ่อก็รักลูกที่สุดในโลกโอ้โหจ๋าตอนนั้นเนี่ยน้ำตามันไหลเข้าไปข้างในอ่ะมันไม่ไหลออกมามันไหลเข้าไปข้างในอ่ะประโยคที่พ่อพูดมันทำให้รู้สึกทุกอย่างจบหลังจากวันนั้นไปชีวิตเราเปลี่ยนเลยเพราะพ่อแม่ทำให้เรารู้สึกเราไม่ต้องแคร์อะไรแล้ว พ่อแม่ยายแค่นี้พอ
จากวันนั้นจนวันที่รายการเกิดมาคุยเกิดขึ้นวูดดี้ก็ยังเป็นคนที่เหมือนพี่มาชาเคยพูดแบบว่ารู้สึกว่าวูดดี้ยังมีรังสีมีออร่าของความอำมหิตอยู่ความฝันของวูดดี้คืออะไรที่มาทำรายการที่
รังสีอำมหิต ณตอนนั้นหรือว่าตอนนี้
ณตอนนั้น
บอกตรงๆเลยกับจ๋าว่าเราอยากทำรายการดีๆสมัยก่อนทุกอย่างคือเรตติ้งทุกอย่างคือเงินคือถึงขั้นที่ว่าดูรายการชาวบ้านทำไมเขาได้แขกเราไม่ได้และผมสร้างให้ทีมงานเนี่ยเป็นทีมงานที่แบบแข่งขันสูงมากดูทุกอย่างเพื่อแข่งขันไม่ได้ไปว่าอะไรเขานะแต่รู้สึกว่าทำไมแขกคนนี้ไม่มาหาเราก่อนแล้วเราจะทำทุกอย่างเพื่อให้แขกคนนี้มาหาเราก่อน จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะสัมภาษณ์ไอ้วูดดี้คนนั้นเหมือนกันนะว่าคิดอะไรอยู่
ต้องสนุกนะเขาคิดอะไรอยู่สัมภาษณ์วูดดี้คนนั้น
เขามีเป้าหมายเดียวคือ ชนะอย่างเดียว ชนะเพื่อตัวเขาเองไม่ได้เพื่อคนอื่นชนะเหยียบใครได้เหยียบเลย
เขาจะเป็นเด็กที่โดนเลือกคนแรกให้ได้
ใช่ เขาจะไม่เป็นเด็กที่แบบถูกเลือกคนสุดท้ายในเกมนี้
เออเออ
เดี๋ยวนี้เวลาเราดูทีวีนะดูรายการชาวบ้านโหเจ๋งจังเลยอ่ะโหพี่ทำได้ดีมากโอ้คนคนนี้สัมภาษณ์แขกเนี่ยโหเยี่ยมมากโทรไปยินดีเขาด้วยนะ
คุณมาไกลมากกับ character ตัวละครตัวนั้นที่เป็นวูดดี้ที่โหดถามนู่นถามนี่จนถึงปีหนึ่งในชีวิตคุณเป็นเหมือนที่เพื่อนเรียกว่าปีชงของวูดดี้อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงนั้นอ่ะ
มันเรียงมาเลย มันเรียงมาเหมือนกับทอร์นาโดตามมาด้วยสึนามิ
อืม
ตามมาด้วยน้ำท่วมอภิมหาน้ำท่วมคือ
เออ
มันมาหมดทุกอย่างเรา บอกตัวเองว่าเราอ่ะอยากจะจัดงานระดับประเทศงานสงกรานต์
อ่า อ่า
ต้องมีการกู้ยืมนะแล้วโดยใช้ชื่อของเราผ่านทางแบงก์มันมีเรื่องของคดีที่เราต้องขึ้นส่งขึ้นศาลที่เนี่ยเวลาทุกอย่างมันเหมือนเป็นโดมิโนอ่ะ
เออ แต่ณวันนั้นที่เรายังคิดไม่ได้อ่ะคุณดาวมืดไปแค่ไหน
ไม่มีอะไรเศร้าไปกับการที่เห็นครอบครัวของเราเนี่ยรู้สึกเหนื่อยเมื่อยล้าเหนื่อยเหมือนกับหมดหวังเราเองมองว่ามรสุมที่ผ่านมาเนี่ยพอมาถึงปุ๊บเราช็อกไง
อ่า
ทำไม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 แต่เราไม่เคยยินดีกับมรสุมเรามองว่ามรสุมคือเรื่องไม่ดีเราว่าสึนามิสวยงามถ้าจะมองในมุมบวกอ่ะมันก็มีการชำระล้างอะไรบางอย่าง
อืม
ถูกปะวันนั้นเราแค่มองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันคือเรื่องไม่ดีเราก็ไปโยงว่ามันแย่แย่แย่ทั้งที่เฮ้ยมันกำลังจะสอนเราอะไรบางอย่างล้มแล้วเห็นได้ว่าอ๋อล้มเป็นอย่างนี้นี่เองสิ่งเดียวที่จะสามารถทำให้เราเปลี่ยนความคิดได้คือความคิดเราเอง
อ่า อืม
เมื่อเราแค่เปลี่ยนว่ามันรอดแน่พอมันเปลี่ยนว่ามันรอดแน่มันก็รอดจริงๆผมไม่เคยเจอใครที่บอกตัวเองว่าเราจะรอดและไม่รอดทุกคนที่ดูรายการนี้อยู่ผมมั่นใจถามตัวเองเวลาคุณเจอเคสหนักๆมันรอดก็ต่อเมื่อคุณบอกว่ามันจะรอด
ถูกแต่กว่าจะมีความคิดนี้ได้กว่ามันจะผ่านมาได้กว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตวูดดี้ได้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันขอมอบผลิตภัณฑ์นะแชมพูสุนัขเชนการ์ดค่ะสำหรับสุนัขเล็กกลางใหญ่ที่รักคุณไม่เคยน้อยลงนะคะซึ่งเชนการ์ดเนี่ยนะคะปกป้องแล้วก็กำจัดเห็บหมัดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะแล้วก็ยังคงความอ่อนโยนนะคะหลากหลายสูตรช่วยดูแลสุนัขได้ทุกสายพันธุ์ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อว่าทางรอดของวูดดี้มาอย่างไงค่ะ
อ๋อ ครับ
Hashtag switch.
Hashtag Switch.
กลับมาคุยกันต่อค่ะกับวูดดี้อะล่ะเราพูดกันถึงว่าในช่วงที่ down ที่สุดของชีวิตช่วงนั้นเอาพูดถึงก่อนหน้านี้วูดดี้เป็นคนธรรมะธรรมโมแค่ไหน
โอ้ไม่ธรรมะธรรมโมเลยเราไม่ได้หนึ่งคือใกล้วัดไม่ได้ร้อน สองคือไม่เข้าใจคำว่าธรรมะคืออะไรสามก็คือทำไมเราต้องมีธรรมะธรรมโมอยู่ในใจด้วยเราเกิดมาชาติเดียวเราก็ต้องเต็มที่อ่ะเราต้องเหยียบคันเร่งอ่ะ
แทบจะ อ่า แล้วมันเกิดอะไรขึ้นยังไง
เราคิดว่ามันคงเจอทุกอย่างประดังเบซาเข้ามาในชีวิตมันมาหมดเลยจากรอบด้านพอมันเจอปุ๊บเฮ้ยมันไม่โอเคละมันรู้สึกว่ามันหนักมันหน่วงถามตัวเองว่าชีวิตนี้มันคืออะไรโชคดีมากเหมือนกันนะเรามีกัลยาณมิตรเป็นพระอาจารย์วอเนี่ยบอกให้เลยคือเพื่อน
อืมอืมอืม อืม ถูก อืม
best friend เลยดีกว่าเพื่อนรู้ใจท่านนี้ก็นำพาให้เราไปเห็นอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับตัวเองวูดดี้เนี่ยเหมือนบุคคลที่สวมหัวโขนไม่รู้หมวกอะไม่รู้กี่ใบแล้วมันยัดไปเรื่อยๆมันตั้งแต่ละปีมันเสียบไม่ใช่แต่ละปีแต่ละวันน่ะแล้วมันหนักมากจากหัวมันหนักแล้วแว่นที่เราใส่อะฮะเหมือนกับเราใส่แว่นแล้วเราก็มองแล้วมันก็เบลอๆนิดๆแต่ละวันเราตื่นขึ้นมาเราก็สวมแว่นทับไปเรื่อยๆตอนบวชเป็นการถอดแว่นถอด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 ทุกเดือนแล้วก็ถอดหมวกออกหมดมันไม่เหลืออะไรเลยแล้วเวลาสึกออกมาก็เริ่มใส่หมวกใหม่ก็จะมีเพื่อนๆมาเตือนบ้างเฮ้ยวูดดี้เราก็จะถอดหมวกใหม่สมัยก่อนเราเป็นวูดดี้ไง
อืม อ่า
เราเป็นวูดดี้คนต้องมามอง
อ่า
ต้องมาขอถ่ายรูปเราบอกกิ๊กผู้จัดการเราจำได้แล้วบอกว่าพี่อ่ะให้เวลาแค่10 นาทีแล้วถ่ายรูปเพราะเดี๋ยวพี่ต้องไปงานต่อพอทีมงานเขาจัดการเสร็จปั๊บมีบางคนแบบไม่มาขอถ่ายอ่ะ เอ้าไม่ถ่ายรูปกับผมเหรอครับ คือเราจิตมากถึงขั้นที่ว่าเราคิดว่าเราเป็น
วิ
everything ในโลกนี้
เออ
ทั้งที่เรา nothing และพอเรารู้ว่าเรา nothing คือเราไม่มีอะไรเลยเราไม่มีอะไรเลยทุกอย่างมโนไปหมดชื่อเสียงเงินทองมโนหมดเราใช้ชีวิตในโลกของการมโนอ่ะจนเราเชื่อว่านี่คือเรื่องจริงและเราก็ต้องบอกกับตัวเองเสมอว่าเดี๋ยวมันก็ไปแล้วนะมันเปลี่ยนชีวิตเรามากจากวันนั้นที่เราเกรงเครียดไปหมดมนุษย์เราที่แบบตึงเครียดปุ๊บมันจะเมื่อยไงแล้วพอเราเจอตรงนั้นเนี่ยเราก็ปลดล็อกโดยการแบบคลายกล้ามเนื้อทุกอย่างมันก็เบาไปหมด
คุณรู้สึกว่ามันมีหลักในชีวิตคุณที่ทำให้โกในชีวิตคุณเปลี่ยนอะ มันเริ่มได้ยังไงบ้าง
อยากจะบอกทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้รายการ Switch ที่ผมกำลังจะพูดเนี่ย มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลก่อนหน้านี้เราไม่เคยฟังเสียงลมหายใจตัวเองมันมีอยู่วันหนึ่งเราเหนื่อยมาก เฮ้ย ทำไมเราไม่เคยได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองวันนั้นเราก็เลยฟังตั้งใจฟังลมหายใจตัวเอง มันเป็นอย่างนี้นี่เองเฮ้ยทำไมพอเราตั้งใจฟังสักนาทีนึงเราไม่คิดเรื่องอื่นวะมันก็เลยเหมือนกับกลับมาเจอตัวเองอะและแต่ละวันมันน่าค้นหาที่เวลาเราไปเจอแม่ลูกกินนะลูกไอ้นี่อร่อย สมัยก่อนเราก็จะเห็นแค่ผู้หญิงแก่ๆคนนึง ที่บังคับให้เรากินไอ้เนี่ย
อ่าอ่า
ที่เราไม่ชอบกินแล้วก็จะเห็นแค่นี้แต่พอเราเริ่มฟังเสียงลมหายใจตัวเองแม่เขาต้องการจะสื่ออะไร
อืม
อ๋อที่ก่อนเขาเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่รักเรานี่เขาอยากให้สิ่งที่ดีที่สุดแต่ในหัวเราชอบตีความว่าเขาสั่งอ่ะมันก็เลยเปิดประตูไปสู่โลกใหม่ระหว่างเรากับแม่กับแฟนคนเราทะเลาะกันทุกวันแล้วจ๋าก็รู้ดีจ๋านี่จะรู้ดีที่สุดระหว่างทะเลาะเขาอยู่เนี่ยเราคิดว่าสมัยก่อนฉันจะต้องชนะให้ได้ฉันจะต้องชนะฉันจะต้องชนะแต่ระหว่างทะเลาะกันอยู่เริ่มจะแบบเราไม่เห็นต้องถูกนี่ก็เราก็ผิดก็ได้นี่
อืม อืม ฟัง อืม
ก็เราก็ผิดแหละ
อืม
เราก็ขอโทษแล้วก็กรา
กราบแฟนเหรอ
บเลยเราลงไปกราบเลยประชดนะแซงให้แบบจบๆไปขอโทษแล้วเขาก็เริ่มแบบนี่มันเฟกนี่ทุกวันนี้เราบอกได้เลยว่าเรามาเกินครึ่งทางสมัยก่อนตอนเช้าตื่นขึ้นมาแค่เราไม่ไปกอดเขาเนี่ยก็จะหงุดหงิดละหงุดหงิดว่าไม่กอดอะแล้วก็ทะเลาะกันอะ
เออ เออเออ อืมอืม อืมอืมอืม
ก่อนออกจากบ้านคือเขาบอกต้องกอดต้องหอมเขาแล้วสมมติว่าวันไหนที่เราไม่กอดไม่หอมเรา message ไปหลังจากรายการเช้าเป็นยังไงที่รักเมื่อเช้าไม่กอดนะเขาเป็นคนเชื่อเรื่องสัจจะคำไหนคำนั้นมาคือมาบอกว่ากอดก็คือต้องกอดเราก็เลยเหมือนส่องกระจกให้เขาเห็นว่าความที่คุณต้องเป๊ะทุกวันอ่ะมันทำให้คุณเครียดรู้ไหมแล้ววันหนึ่งที่แฟนเราบอกว่าไอคงแบบหัวใจวายตายเพราะความเครียดของตัวเองนั่นแหละทำให้เราแบบ โอ้โหเขาค้นพบตัวเองอ่ะเขาได้ยินตัวเอง
อืม งั้นไหนๆก็พูดถึงเรื่องโอ๊ตละวันที่ตัดสินอันหนึ่งเหตุการณ์ที่ก็คงจะเปลี่ยนชีวิตอยู่พอสมควร
อืม
ก็คือที่วูดดี้ออกมาประกาศว่าก็คบกันจริงจังแลก
อืม
คำสาบานแลกแหวนทำไมถึงตัดสินใจว่าจะแลกคำสาบานกับคนคนนี้
อืม เราไม่ได้อยากแต่งเพราะสร้างภาพเราไม่อยากแต่งเพราะเงิน
อืม อืม
เราไม่ได้อยากแต่งเพราะเรากลัวว่าเขาจะมีคนอื่นใจมันแค่อยากเราก็เลยเลือกทำในสิ่งนั้นมันง่ายมากมันไม่ซับซ้อนมันไม่ใช่เป็นการเข้าพิธีให้มันซับซ้อนวินาทีนั้นก็เลยรู้ตัวว่าอยากทำ
แล้วมันสวยงามมากวันนั้น มันสวยงามมากจริงๆในฐานะเพื่อนที่อยู่ด้วยกันในวันนั้นเนาะพูดถึงเหตุการณ์ที่เราเพิ่งไปอินเดียกันมา
อืม
จ๋าอนุโมทนากับวูดดี้จริงๆมันเกิดขึ้นได้ยังไงคุณมาถึงจุดนี้ได้ยังไงคุณเป็นคนพาคนไทยเป็นผู้จัดงานทุกอย่างและพาพระสงฆ์และคนไทยไปเข้าเฝ้าองค์ดาไลลามะซึ่งเป็นเหตุการณ์ทางศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเหตุการณ์หนึ่งของทุกๆปีมันไม่ได้ไปง่ายๆวูดดี้
เราส่งใจไปก่อนเราส่งใจไปประมาณปีหนึ่งละใจเราอยู่ที่ธรรมศาลาตลอดต้องอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงว่าทุกปีเนี่ยองค์ดาไลลามะจะมีการสอนธรรมะนี่แหละท่านก็ใช้เวลามัน
อืม
4-5 วันในการสอนฆราวาสและก็พระจากทั่วเอเชียที่ต้องบินไปอินเดียแล้วไม่มีคนไทยเลยมีแต่พระไทยไปเราเองก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วรู้สึกโอ้โหซึ้งในรสพระธรรมที่สอนใช้คำว่าพระธรรมไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้สอนพระธรรมเขาสอนหลักการในการใช้ชีวิตอย่างนี้ดีกว่าแล้วเราก็รู้สึกโอ้โหเจ๋งอะดาไลลามะเจ๋งอะเราอยากจะพาคนไทยมาตรงนี้บ้าง
อืม สัจธรรม
ก็เลยตั้งปณิธานว่าอีก1 ปีเราจะต้องพาคนไทยมาตรงนี้ให้ได้แล้วก็เจอกับกัลยาณมิตรที่นั่นเขาก็เลยมอบหมายให้เราเนี่ยเป็นตัวแทนของคนไทยในการหาคนไปได้ไหมเราก็ say yes หมดเลยคือทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตเราตอบตกลงหมดเลยเราก็เลย say yes ตอบตกลงเป็นตัวแทนของคนไทยที่จะจัดหาคนไทยมาท่านวอบอกว่างั้นเราก็ออดิชั่นพระทั่วประเทศดีไหมแล้วก็เกิดขึ้นที่เชียงรายพระ100 รูปสมัครเข้ามาอยู่กับท่านวอ10 วันจาก100 รูปแล้วคัดเหลือประมาณ20แล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านทางไลฟ์และสุดท้าย คารวาสมาแบบ auto คนก็ติดต่อมา ทุกคนที่ติดต่อมาเรา say yes หมด การไปนิวเดลีและไปดัมซาร่าเนี่ย flight มันมีไม่กี่ที่ต่อวัน การที่คุณจะ 60-70 คนไปเนี่ยแล้วเขาจองกันล่วงหน้าเป็นปีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่ในใจเราและทีมงานเราต้องยกความดีให้กับคุณโอและคุณป๊อกกี้คนหนึ่งคือเราคิดบวกกันมันต้องเกิดขึ้นได้
ถู ก
แล้วเราก็สามารถพาทุกคนไปได้ในที่สุด คือเราไม่ขัดใครอ่ะ
อืม
ใครขอเราให้ทริปที่ผ่านมามันไม่ใช่แค่เรื่องไปหาองค์ดาไลลามะ มันทำให้เห็นว่าเมื่อกลุ่มคนคนหนึ่งอยากทำอะไรก็ตามที่มันดีเนี่ยพลังดีมันส่งเสริม และกลายเป็น10 วันที่โอ้โหมันขนลุกซู่ทั้งวัน แล้วใช้ชีวิตอยู่กับความขาวสะอาดอะตื่นมาก็แบบมันไม่คิดจะโกหก ไม่คิดจะฆ่าสัตว์ ไม่คิดจะทำอะไรแย่ มันมีแต่แบบความดี
ใช่ พูดเลยว่ามันเป็นทริปเปลี่ยนชีวิตนะ ถ้าจะมีคำสอนหนึ่งอย่างที่คุณได้จากท่านดาไลลามะวูดดี้คิดว่าคุณได้อะไรจากท่านมา
เราถามท่านว่า ท่านเอาพลังมาจากไหน ในการตื่นมาออกกำลังกายทุกเช้า ท่านบอกว่าก็ตอนตื่นมา มันคิดเสมอว่าเราจะต้องมีความสำเร็จในชีวิต เราจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นเราจะต้องอีกอย่างที่ฟังแล้วรู้สึก happy คือเราสามารถที่จะเป็นคนดีและมีเมตตากรุณา โดยไม่จำเป็นต้องห่มผ้าเหลืองหรือเป็นพระ และสุดท้าย เรื่องวัดเรื่องศาสนามันสมมุติหมด เราอยู่ในโลกสมมุตินะไม่มีอะไรจริงสักอย่าง หมายถึงว่าชื่อเสียงเงินทองก็ไม่จริง เพศก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า มันไม่มีอะไรจริงอะเรื่องศาสนามันก็ไม่จริงแต่มันทำให้เรามีความสุขท่านบอกว่าคุณสามารถมีความเมตตากรุณาต่อใครก็ได้
อืม
โดยที่คุณไม่ต้องยึดติดกติกาว่าต้องเป็นอย่างนี้ถึงจะเป็นอย่างนั้น คุณทำได้เลย คุณเป็นคนดีได้เลย คุณคิดดีได้เลย
ปกติจะถามคำถามสุดท้ายของรายการนี้ว่าความสุขของคนเราคืออะไร แต่สำหรับวูดดี้จะถามว่าจุดมุ่งหมายของคุณณวันเนี้ยคืออะไร
ฟังดูมันโอเวอร์มาก เราอยากให้คนในชีวิตรอบข้างเราอย่างครอบครัว คนเรารักมีความสุข และคนในประเทศเรามีความสุข และคนในภูมิภาคนี้มีความสุข และคนในทวีปนี้มีความสุข และคนในซีกนี้ของโลกมีความสุข และคนในซีกนั้นของโลกมีความสุข และคนทั้งโลกมีความสุข และคนทั้งจักรวาลมีความสุข มันไหลออกไปเรื่อยๆ คือพูดตรงๆ ถ้าเราดูรายการนี้อยู่เราจะแบบเป็นบ้าเหรอพูดอะไรแต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆจ้าเราคิดว่าวันนี้เราไม่ค่อยเห็นตัวเองเท่าไหร่นักยกเว้นเวลาเราส่องกระจก แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าใครอยาก happy อ่ะเดี๋ยวเราจัดให้เราอยากให้คนอื่นมีความสุขแค่นี้เอง
อืม
นี่คือจุดยืนที่เรา มองว่าวันนี้เราอยากจะนำพามาสู่ชีวิตเราและทุกคนในโลกของเรา
เป็นแขกรับเชิญที่จ๋าภูมิใจที่สุดและดีใจที่เราได้เป็นเพื่อนกันนะขอบคุณมากขอบคุณที่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันและกันขอมอบผลิตภัณฑ์นมข้นตราพาเลสค่ะความอร่อยมีระดับเคียงข้างคุณนะคะขอบคุณวูดดี้มาก
เอานี่ไปให้แม่เช่าเวลา
เอาไปให้แม่ฉัน
<laughs>
วูดดี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเพื่อน โอ้ยดีใจดีใจ
Hashtag switch. Hashtag switch.
คุณผู้ชมคะช่วง #Cooking Class วันนี้นะเรามีอาหารเช้าแบบว่าหรูรสอลังการมากๆเลยทีเดียวนะคะเราเรียกว่า Stuffed Banana Cream Cheese French Toast โอ้โห มันก็คือ French Toast นั่นแหละนะขนมปังชุบไข่ทอดแล้วก็เป็นทำเป็นแซนด์วิชแต่ว่าไส้เนี่ยมันจะเป็นครีมชีสที่เป็นรสกล้วยค่ะเดี๋ยวเราจะ top ด้วยสตรอเบอรี่นะอย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าสตรอเบอรี่ banana มันเป็นส่วนผสมที่ดี ถ้าคุณไม่ชอบกล้วยคุณก็ใช้เป็นครีมชีสปกติก็ได้ไม่ต้องทำอย่างนี้เนาะ พักไว้อะค่ะแล้วพอ ถึงเวลาที่เราทำ French toast เสร็จปุ๊บก็เป็นซอสราดได้ เราก็จะใช้ส่วนผสมก็คือไข่แล้วก็นมนะคะแต่วันนี้ค่ะจะไม่ได้ใช้นมธรรมดาจะใช้นมข้นจืดตราพาเลสค่ะเพื่อที่จะเพิ่มความหอมมันนะคะแล้วก็ทำให้รสชาติอาหารเนี่ยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น จะบอกได้เลยว่ามันเป็นความพิเศษนะคุณเมื่อเราปรุงทุกอย่างไส้เราก็ปรุงซอสเราก็ปรุง สิ่งที่เราใช้ชุบขนมปังเราก็ปรุงเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่ามันมีความลึกในรสชาติในทุกๆขั้นตอนมันทำให้อาหารกลายเป็นแบบรสชาติไม่ธรรมดา ขนมปังถ้าทิ้งไว้ได้สักวันสองวันนะมันก็จะแบบสูบทุกอย่างได้มากกว่าขนมปังใหม่ๆ ทีนี้ถ้าเราอยากให้สีสวยๆเราก็ขยันกลับนิดนึงนะ เรียบร้อยค่ะ Strawberry Banana French Toast ค่ะ คุณผู้ชมคะเคยมีคนถามวูดดี้นะคะว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาค่ะคำตอบของวูดดี้น่าประทับใจมากเขาบอกว่าคนที่ถามคำถามนี้ค่ะคนที่อยู่ตรงหน้าของเขาสำคัญที่สุดนั่นหมายความว่าปัจจุบันขณะนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะขอให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะไปให้ได้นะคะแล้วจะเชื่อว่าทุกปัญหาจะนำพาแสงสว่างมาให้ชีวิตคุณได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของ #Switch หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่วันอังคารหน้าเวลา 10:30 น.ทางช่อง 13 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
8 ขวบแต่เขาคิดราคาผู้ใหญ่
กินขนาดนั้นเหรอ
จะไปพิจารณาเองแล้วกัน <laughs> มันอ้วนมากอ่ะมันอ้วนตอนอยู่มัธยมก็ไม่รู้ตัวว่าอ้วน
อืมอืม
คิดว่าตัวเองหุ่นดีไง
อืม
ไปจีบผู้หญิงคนจีนจีบไม่ติดด้วยคือเราคิดว่าเราโอเคแล้วไง
เออเออเราคิดว่า
เราเห็นผู้ชายที่เป็นเด็กอเมริกันเนี่ยมันหุ่นดีมันก็ใส่เสื้อกล้ามเราก็ไปใส่บ้าง
เออเออเออ เออเออ โหวูดดี้
ตอนนี้เรากลับไปดูภาพในอดีตนะมันเป็นเสื้อกล้ามของ Banana Republic มั้ง
อืมอืม
ไขมันเราเนี่ยทะลักออกมาอย่างเงี้ย
Hashtag switch.